สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ การแปลงนะครับผมแปลงล้อแม็กนะครับใส่ Lifan Vintage ร้อยสิบนะครับผม แปลงจากล้อซี่นะครับมาใส่เป็นล้อแม็กนะครับ นี่ครับเพื่อนๆให้เพื่อนดูครับ นะครับผม สั่งมาจาก Lazada นะครับผม ล้อแม็กตัวนี้ก็ประมาณหกร้อยบาท ผมแปลงเสร็จเมื่อกี้ ก่อนที่เราจะมาใส่ลายฟานนะครับเราต้อง ซื้อดุมเบรกมาด้วยนะครับดุมเบรก ล้อมันเป็นของเวฟร้อยสิบนะครับผม ร้อยสิบไอครับผมแต่ว่า ดุมเราก็ต้องซื้อดุมของร้อยสิบไอเพราะว่าดุมอันเก่านะครับ ดุมอันเก่าที่เราใส่เนี่ย มันใส่กันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมันอันใหญ่กว่ากันนะครับ แล้วก็ นะครับผม นี่ใส่แค่ล้อหลังนะครับ ล้อหน้าล้อหน้าเรายังยังยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยว ต้องไป ศึกษาดูก่อนว่าล้อหน้าเราจะใส่ของตัวไหนได้บ้างนะครับหรือว่าเราจะ แปลงดุมเบรกเหมือนเดิม นะครับผม อย่างอื่นก็ไม่ได้แปลงนะครับ อย่างอื่นไม่ได้แปลงตัว ตัวกันกระชากก็ใส่ตัวเดิมแต่ว่ามันจะหลวมนิดหน่อยแต่ก็ใส่ได้ แล้วก็ โซ่สเตอร์ก็ใส่ชุดเดิม ล้อก็ใส่ขอบสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับผม รวมๆแล้วชุดนี้ก็ พันหนึ่ง พันหนึ่งพอดีครับผมหนึ่งพันบาทกลมๆนะครับผม สาเหตุที่เปลี่ยนนะครับเพราะว่า ตัว ซี่ลวดนะครับมันชอบดุ้งครับผม มันดุ้งเพราะว่าผมมันตัวใหญ่ด้วยน้ำหนักเยอะนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นล้อแม็กก็คง ต้องเปลี่ยนล้ออีกครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับว่าจะ ล้อหน้าจะใส่ของตัวไหนนะครับ สวัสดีนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ